ดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ช่องน้องจูเนียร์ทุกท่านนะคะ ดูความซน
นิ่งเลย
พ่อจ๋าบอกว่าจะต้องอยู่ในถังนี้ตลอดชีวิต
นิ่ง
ก็เลยเศร้า ไม่เขาให้อยู่กับถังนี้ตลอดชีวิต ทีนี้ถ้าเอามาเล่นอีกก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทำยังไงทีนี้สำนึกไหมสลดไหม สลดแล้วยัง เสียงก่อน สลดไหม ดูค่ะแม่แม่ดูเอาออกไม่ได้
นิ่งเลย
เอาออก
เดี๋ยวออกนิ่งก่อน
ครับพ่อเร็ว
ตัดเสียง
พ่อ นั่งดีๆ
ตั้งลงดีๆมานี่เวียนนะพี่เวียนนะเอา
เอาออกให้ลาหน่อย ดูความซนเมื่อกี้เอามาเล่นได้ยังไงคะ
เอา
เอาออกให้หน่อยพ่อ พ่อเอาออกให้หนูหน่อย เอาออกโอ้ยเล่นแล้วก็เอาออกไม่ได้ แล้วใครให้เล่นล่ะฮะ ใครให้เล่น โตเป็นหนุ่มแล้วยังเล่นเหมือนเด็กอยู่